สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ฟังผู้ชมครับที่ชมในช่องตักกศิลาโหรา Channel นี้ครับผมอาจารย์กิติภูมิตักกศิลาหรือในนามฉายาหมอดูหน้าโหดนะครับในศาสตร์ราหู พารวยศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินจับดาวในเบอร์โทรในโทรศัพท์มือถือให้แปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวแต่ละวันแต่ละมื้อในช่วงวิกฤตโควิดช่วงเศรษฐกิจตกต่ำนะครับเป็นรายได้เสริมในการหารายได้แค่เพียงแค่กดเข้าไปในโทรศัพท์สามารถที่จะแปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวได้นะครับลองพิสูจน์กับผมดูได้ครับผมมีลิงก์ไลน์กลุ่ม มีการวางตัวเลขทุกๆวันมีหลากหลายคณะอาจารย์หลากหลายแอดมินไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับมีจะวางลิงก์ใต้คลิปนี้ด้วย ให้ท่านกดเข้าไปในกลุ่มนะครับและหรือไม่ก็ไลน์ส่วนตัวของผม 0636297451 อันนี้คือไลน์ส่วนตัว add ไลน์ผมเข้ามาเลยนะครับแล้ว ผมก็จะดึงเข้ากลุ่มย้ำไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมมาเข้าเรื่องในศาสตร์ราหู พารวยศาสตร์ที่จับดาวในอากาศ ให้เปลี่ยนเป็นเงินเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวได้จริงไหมพิสูจน์กับผมได้ณวันที่20นะครับกรกฎาคมนี้ก็คือมี4ดวงดาวเช่นเคยนะครับดวงดาวดวงแรกที่โคจรเข้ามาก็คือดาวพุธเลข4นะครับดาวศุกร์ นะครับเลข6อีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวเสาร์เลข7ตามต่อคือมาดาวพฤหัสบดีก็คือเลข5 4ดวงดาวดวงนี้นะครับเราจับทั้งวันช่วง4 6คือดาวเด่น อาจจะเป็นช่วงเช้าถึงเย็นอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือ2ดวงดาวนี้ก็7กับ5กลับกลายเป็นช่วงค่ำๆหัวค่ำหรือประมาณ5 ถึง 6 โมงเย็นนะครับจับทั้งวันจับได้สลับกันไปมาอาทิเช่นนะครับ4 7 6 5 4 6 7 5ครับ4 5 6 7แค่อย่างนี้หรือจับ3ตัวหรือจับ อย่างเช่นว่าลูก10กง19ประตูหรือจับวิ่งเบิ้งก็ได้ลองเอาไปใช้ดูนะครับลองเอาไปใช้ดูนะครับ ลองพิสูจน์กับผมได้มีลิงก์ไลน์กลุ่มนะครับมีทั้งใต้คลิปนี้และไลน์ส่วนตัวผมนะครับแอดเข้ามาเลยครับบอกว่ามาจากราหู พารวยนะครับผม นะครับ แล้วขอโปรโมทในวันที่ 18 ตุลา63 นี้ทางสถาบันตักศิลาของเรามีการทอด กฐินนะครับทอดกฐินนะครับนาวัดบ้านพลาดจังหวัดอยุธยานะครับท่านใดที่จะขอร่วมบุญร่วมกุศลครั้งนี้ก็ ติดต่อสอบถามมายังเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะครับ ว่าจะ เข้ามาร่วมทั้งร่วมแรงร่วมใจหรือร่วมคุณทรัพย์นะครับได้เลยทุกเมื่อนะครับ นะครับผมย้ำอีกทีนะครับ ทักไลน์ส่วนตัวมีกลุ่มของเราเข้ามาได้นะครับมีการวางตัวเลขทุกวันนะครับทุกวันฟรีย้ำว่าฟรีนะครับและท่านใดที่ติดตามชมช่วยกรุณากดถูกใจช่วยแชร์ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นขวัญกำลังใจต่อสถาบันและตัวครับผมและแอดมินทุกท่านในที่สถาบันแห่งนี้นะครับวันนี้ผมขออวยพรให้ทุกท่านจงประสบแต่โชคดีมั่งมีสีสุขเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงกันทุกๆคนนะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม